สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาจำลองเราเตอร์3เราเตอร์นะครับ เพื่อเชื่อมกับ PC ครับผม โอเค เริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกให้เลือกเราเตอร์ตัวที่ 4 มานะครับผม อย่างละตัวนะครับ ต่อไปเลือกที่สวิตช์ครับ สวิตช์ตัวที่ 4 นะครับ ต่อไปเลือกที่สวิตช์ตัวที่ 1 ครับ อย่างละตัวเหมือนกันครับ ต่อไปเลือกกดที่ PC นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก PC อย่างละ 2 เครื่องครับผม ต่อไปเลือกที่สายแลนครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกที่สายดำครับผม กดที่0/0ครับ แล้วก็ตรงไหนก็ได้นะครับ ทำให้ครบเลยนะครับผม โอเคครับ ต่อไปให้กดที่เราเตอร์นี้นะครับ แล้วก็กดเลือกตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ครับ ตัวที่ 3 ครับ FX ครับ คลิกแล้วก็ปิดสวิตช์ครับผม แล้วก็เลื่อนไปใส่ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ครับ ทำให้ครบทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับผม ปิดสวิตช์ครับ แล้วก็เลื่อนใส่ครับ แล้วก็เปิดครับ แล้วก็ปิดสวิตช์ครับ เลื่อนใส่ครับ ต่อไปเลือกที่สายแลนนะครับผม เลือกที่สายแลนแดงนะครับผม ไปเชื่อมอินเทอร์เน็ตครับผม ตรงนี้มาเป็นเลือกที่สายปะนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นอินเทอร์เน็ตฟาร์มนะครับ ก็เลือกที่ตรงนี้เลือกเป็นสายดำนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเป็นการกำหนดค่าครับผม ให้กับ PC ครับผม เป็น 192.168.1.2 ครับผม นี่เป็น 2.2 ครับ ตรงนี้เป็น 2.54 ครับ ตรงนี้เป็น 2.54 ครับ ตรงนี้เป็น 2.21 ครับผม อันนี้เป็น 2.2 ครับผม ตรงนี้เป็นจะเปลี่ยนเป็น 3.5.254 นะครับ นี่เป็น 3.21 ครับ อันนี้เป็น 3.22 ครับ โอเคครับ ต่อไปให้เรากดที่ PC ครับ เพื่อใส่ IP ครับผม ก็ IP ครับ ก็กดวางแล้วครับ ครับอันนี้ก็เป็น 2.54 ครับ ทำให้ครบทุกเครื่องนะครับ PC ครับ นะครับ อันนี้เป็นจุด22ครับ 2.54 อันนี้เป็น 2 ครับผม 2.21 ครับ 2.54 ครับ 2.2 ครับ ก็เป็น 2.54 ครับ มาเป็น อ๋อ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น 3 นะครับผม เดี๋ยวเป็น 54 ครับ มันเป็น 2.2 ครับ เป็น 2.54 ครับ ต่อไปกดที่คลิกที่เราเตอร์นะครับผม พิมพ์ no ครับ อันนี้เป็นค่าที่ผมกำหนดไปแล้วนะครับผม เพื่อความรวดเร็วครับผม ก็คัดลอกวางแล้วนะครับผม ก็ Ctrl Z Enter ครับ คลิกออกเลยครับทำให้ครบทั้งสองตัวสามตัวแล้วครับผมนะครับ No ครับ เราก็เลือกที่เขียนไว้ครับผม คัดลอกแล้วก็วางครับผม Ctrl Z Enter ครับ ก็ Ctrl Z Enter ครับ ต่อไปรอเขาเชื่อมก่อนตัวกันนะครับผมครับตัวแรกเชื่อมเสร็จนะครับให้เราทำตัวแรกก่อนเลยนะครับผม Enter ครับครับแล้วก็ ตอนนี้เป็น IP ที่กำหนดไว้แล้วนะครับผม คัดลอกแล้วก็วางเลยครับ Enter ครับ ไปทำตัวที่สองแล้วนะครับผม พิมพ์เหมือนเดิมครับ ก็ไปก๊อปเลยครับผม ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวที่สามครับผมพิมพ์เดิมครับ เราวางเลยครับ Enter ครับ จากนั้นให้ลองปิงดูนะครับผม เครื่องไหนก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็นเครื่องสองแล้วนะครับ ผมจะปิงไปหาเครื่องสามครับ ping ครับ 92.68.3 3.21 ครับ โอเค ปิงได้นะครับ ต่อไปผมจะปิงไปเครื่องหนึ่งนะครับผม1.21 ครับ โอเค ปิงได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ